วันนี้เวลา สิบนาฬิกา ดีแทคก้าวสู่มิติใหม่เปิดตัว TriNet สาม โครงข่ายอัจฉริยะเชื่อมเครือข่าย หนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ไว้ด้วยกัน เพิ่มแบนด์วิดต์รองรับการแข่งขันตลาด สามจี ภายใต้แนวคิด Internet for All นายจอห์น เอ็ดดี้ อับดุลลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ ดี แทค พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงได้เปิดตัว TriNet ดี แทค ได้ทุ่มงบประมาณพัฒนาเครือข่ายระยะ สาม ปีกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยเป็นงบลงทุนสำหรับปีนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะนี้มีความคืบหน้าในการสร้างสถานีฐานแล้วกว่า หนึ่งพัน สถานี และจะเพิ่มเป็น ห้าพัน สถานีภายในปีนี้ พร้อมทั้งคาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีผู้ใช้บริการ TriNet มากกว่า สิบ ล้านราย นายประกรณ์ พรรณเชษฐ์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด ดี แทค ระบุว่า ความเร็วของอินเทอร์เน็ตจะไม่ลดลงเมื่อมีการเปลี่ยนคลื่นความถี่จาก สองพันหนึ่งร้อย เป็น แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แต่หากออกไปในพื้นที่ต่างจังหวัดที่อยู่นอกการให้บริการ สามจี ความเร็วอินเทอร์เน็ตอาจจะลดลงเข้าสู่ระดับ สองจี บนคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แทนได้
คลื่น พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ โทรติดง่าย เสียงคมชัดระดับ เอช ดี Voice ทุกพื้นที่ ทั่วประเทศ
อย่างไรก็ตามการเปิดตัว ดี แทค สามจี สองพันหนึ่งร้อย จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยเชื่อว่าจะไม่เป็นการเสียเปรียบในการแข่งขัน เพราะการแข่งขันในตลาดมือถือที่รุนแรงจะเริ่มขึ้นในอีก หก เดือนข้างหน้าหลังจากนี้ และยืนยันว่าอัตราค่าบริการจะลดลงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่กสทช.กำหนดอย่างแน่นอน
ดีแท็ก ไตรเน็ต ดีแท็ก ไตรเน็ต ชัดกว่าเร็วกว่ามากกว่า ไตรเน็ต ดีกว่าสามโครงข่าย